ในโรงเรียนเป็ดทุกตัวต้องสีเหลืองแต่น้องมืดเป็ดตัวเดียวที่ขนสีดำแถมยังโดนเพื่อนล้อว่าเหมือนเป็ดที่ถูกไฟฟ้าช็อต ไอ้น้องมืดมานี่ทำไมแวะน้องดำตับเป็ดห้าห้า ดำขนาดนี้ยังกล้ามาอีก น้องมืดยืนงงๆพยายามยิ้มบางๆแต่ในใจคิดว่า ทำไมเราเกิดมาเป็นแบบนี้อยากเป็นเหมือนเพื่อนบ้างจัง ต่อมาน้องมืดคิดหาทางทำให้ตัวเองมีสีเหลืองเหมือนเพื่อนคว้ากระป๋องสีเหลืองจากห้องศิลปะมาเต็มมือแล้วจัดการทาตัวเอง ทีนี้เราก็เหมือนเพื่อนๆแล้ว น้องมืดเดินเข้ามาในสนามฟุตบอลเพื่อนๆหันมามองแล้วค่อยๆเงียบ เฮ้ยน้องมืดดูดีขึ้นนะทำไงอะ น้องมืดยิ้มดีใจแล้วตอบว่าไม่บอกหรอก ทุกคนยิ้มแล้วพูดว่า โอ้โหเหลืองออร่ามาเลย หลังจากนั้นไม่นานก็มือเสียงฟ้าร้อง ท่ามกลางการเล่นฟุตบอลฝนเริ่มตกหนักลงมา น้องมืดตกใจฝนอย่าเพิ่งตกนะ สีเหลืองเริ่มไหลลงจากตัวน้องมืดเพื่อนๆหันมามองแล้วระเบิดเสียงหัวเราะพร้อมกับพูดว่าเฮ้ยเป็ดปลอมนี่หว่า เพื่อนเป็ดอีกคนก็บอกหลุดแล้วเหรอแกดูสีเหลืองไปไหนหมด น้องมืดเริ่มคิดแผนใหม่คราวนี้มันไม่ยอมให้ใครล้อเลียนตัวเองอีกแล้ว น้องมืดพูดกับตัวเองถ้าเราเป็นเป็ดดำงั้นทุกคนก็ต้องดำไปด้วยกัน ตู้หมอ ระเบิดหมึกดำที่น้องมืดวางไว้ระเบิดใส่ทุกตัวในโรงเรียนเป็ดทุกตัวขนดำเหมือนกันหมด เพื่อนเป็ดตะลึงเฮ้ยอะไรดำๆว่า น้องมืดยิ้มแบบสะใจ ตอนนี้เราทุกคนก็ดำเหมือนเราแล้วฮ่าฮ่า ทุกตัวในโรงเรียนหันมามองกันแล้วพูดว่า เออก็เท่ดีนะดำทุกตัวเลย น้องมืดบอกไม่ต้องล้อกันแล้วนะทุกคนก็มีดีในแบบตัวเอง